สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับมันจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งมันจะมา reaction Danmachi หรือมันผิดเรื่องไงที่จะพบรักในดันเจี้ยนเนาะในซีซั่นที่2 EP ที่8หรือตอนที่8นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะคนดู ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเหมือนช่วงท้ายคลิป จะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเหมือนพวกอิทราใช่ป่ะถ้าเกิดผมจำชื่อไม่ผิดนะอิทราแฟมิเลียเขาแบบว่าจะต้องการจะเอาเบลจะจับเบลให้ได้อะไรอย่างนี้อะไรแบบส่งคนแบบว่า ไปล่าเบลมาซะอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งเขาก็บอกว่าห้ามทำอะไรในที่สาธารณะ ซึ่งฝั่งนั้นก็คือแบบวางแผนจะไปจับเบลในดันเจี้ยนนั่นแหละซึ่งแบบมันเป็นที่ที่ลับตาคนที่สุดแล้วแล้วก็มันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้ทุกเมื่อมันเป็นที่ที่แบบเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมเลยเข้าใจเขาเลยว่าแบบถ้าจะจับเบลต้องจับที่นี่อะไรอย่างนี้แล้วเหมือนเจอิชาเขาแบบ จะจับเบลแล้วตอนนี้พยายามจะจับเบลแล้วแบบเหมือนหล่อนจะเก่งกว่าเบลด้วยตอนนี้เพราะแบบอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับแสงออร่าในตัวหล่อนตรงนั้นเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบ skill buff หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่ามันมี skill buff อะไรอย่างนี้ก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะ เหมือนเวลาเราเล่นเกมก่อนเราจะเจอคู่ต่อสู้ใช่ป่ะมันอาจจะมี skill buff 20% ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ผมไม่รู้ นั่นแหละมันก็มีสิทธิ์ที่เป็นไปได้ปะไม่รู้นะเดาล้วนๆเลย <laughs> ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปดูก่อนนะครับผม พอแบบ พูดตรงนี้เสร็จแล้วแบบเหมือนมีออร่าขึ้น
ファイアボルト。
อันนี้ต่อจากตรงตอนที่แล้วเลย
アイシャさん、どうして。
恨むなら気まぐれな女神様を恨みな。出なきゃ。
โอ้โห
早い。
女神様の目に留まっちまった自分を呪うんだね。
それに力もこれで僕と同じレベル3。
จริงโอ้ ไอ้ดอกนี่แบบหนักอะโคตรหนักเลย
このままじゃ。
เขาน่าจะทำให้เบลสลบไปเฉยมั้งคงไม่จับตายเนาะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมิโคโตะ
へえ、どうしてここにいるって分かったんだい？ま、どうでもいいけどね。
มาโอ้ เรื่องมันหายไปแล้วเนาะ โอ้โห โอ้ดาบไม่โคตรใหญ่เลย ไม่ไหวว่ะคนดูเนี่ยผมว่า ไอ้เหี้ยเสื้อผ้ากูไม่ต้องซื้อมาอีกแล้ว แสงตอนนั้นหายไปแล้ว อู้
ゲッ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 。
โอ้อย่า
お前ら
หมัดมันใหญ่กว่าตัวเบลอีกมั้งเนี่ย
さっさとずらかるよ。準備しな。
アイシャさん。
อ๋อ
私たちの標的はこの方だったのですか？
ว่าละ
そうさ、イシュタル様の命令でね。
ว่าแล้วว่าเป็นฮารุฮิเมะจริงด้วย แม่งลุมกระทืบสเละเลย ความฝันที่ไม่จีรังศิลาสังหารไอศิลาตรงนี้ก็น่าสนใจเนาะ แล้วความฝันที่ไม่จีรังจีรังแปลว่าอะไรไม่ยั่งยืนหรือแบบไม่เป็นจริงเนี่ยไม่รู้ผมไม่รู้อุ้ย ทำไมมันเหมือนห้องทรมานแล้วคนดูอู้ผมว่าจริงนั่นแหละ
ここ。
目が覚めたようだね。
ครับ
あのヒキガエルを探せ。あの野郎、リトルルーキーを横取りして食うつもりだ。あいつに食われたらあのガキぶっ壊されるぞ。
แย่จริง
見つけたら私に知らせろ。行け。
เหมือนเจไอชาจะเป็นรองหัวหน้าปะ อ๋อนี่มีโคโตะ โห มีกุญแจไหม สักหน่อยไหม
ごめんなさい。春姫殿。
โอเค อืม เออเจ๊
思った通りうまそうだね。
อู้อู้อู้ กูขัดขืนก็ไม่ได้
さてと、どう遊んでやるか。
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้คนนี้เอาเบลไปเล่น
好きなだけ暴れな。ここはあたいだけの愛の部屋。いくら騒いでも誰も来やしないよ。
อ๋อเหรอห้องส่วนตัวของเขาเงี้ยเหรอ
ゲッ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 、いい顔だ。たまんないね。さあ、おっぱじめるよ。
โอ้โห
使えないね。待ってな、薬を取ってきてやる。
อ๋อแบบเบลน่าจะไม่มีอารมณ์ป่ะ
そいつを使えばみんなあたいに夢中になる。あんたもあたいにむしゃぶりつくのさ。
盛ったウサギみたいにしてやるよ。ゲヘゲヘゲ。
ถ้าโดนยานั่นไปไม่ว่าเจออะไรก็คงอยากแบบ
逃げなきゃ。
อยากจะทำหมดอะผมว่า <laughs> ต้องหนีจริงๆเลยนะ ระหว่างเจอคนนี้กับไปเจอแก๊งเจไอชาห้าคนกูยอมไปเจอเจไอชาดีกว่าอุ้ยฮารุฮิเมะ
クラネル様。
春姫さん。
シーでございます。
เออชี้ชี้ชี้ค่ะ
クラネル様。
โอ้ สวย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 
解けました。
โอ้
怖かったです。
<laughs> มันกลัวจริงอะเนี่ย
クラネル様、その。
ระหว่างเจอบอสชันกับเจออันเนี้ยมันยอมเจอบอสชันได้เลยเบลอะ โอ้ โอ้
おい、いたか。こっちはいないよ。ち、面倒かけやがって。
อืม นินจา
どこ行ったクソ。
ベル殿。
อุ้ย ประสานอินละ
ヤタの白ガラス。
คาถาค้นหาเหรอ ปานสัตว์ป่า
範囲外ですか。ベル殿はどこに？
อืม
ホームの中にいるはずだ。探せ。
โอเค <laughs> เขารู้เลยเหรอว่าเป็นฮารุฮิเมะ
こんな隠し通路があったんですね。
อาจจะเพราะแบบ มีไม่กี่คนที่รู้ตรงนี้ปะ
ええ、こちらを使えば見つからずに歓楽街まで出られます。
ありがとうございます。助けてもらっちゃって。あ、でもミコトさんが。
巫女様には鍵をお渡ししてあります。あの方ならきっと抜け出せます。
โอเค แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจมิโคโตะขนาดนั้นเนาะ
でも春姫さんは大丈夫なんですか？こんなことしてバレたりしたら。
จริง เละแน่
きっとフィルネさんはもう分かっているでしょう。
え？
あのお部屋のことを知っているのは
ๆอ่า
私だけですから。
แล้วยอมไปช่วยเบลนะ <gasps> เออ
誰にも言うんじゃないよ。
มึงไม่เล่นกับเหยื่ออย่างนี้เลยเนี่ย
そんな、じゃあ春姫さんが危ないじゃないですか。
แน่นอนอะ ตายได้แล้วนะเผลอ
私はもういいのです。
ๆทำไมอะ อุ้ยอุ้ย โอเค
この部屋は
ห้องสมุดหนังสือนี่เหรอ อะไรบันทึกลับนี่ปะ
殺生石の儀式。
เออมันคืออะไรเนี่ย
もういいって。
お気になさらないでください。
หรือศิลาสังหารจะเกี่ยวอะไรกับหลอดนะเปล่า
お二人を逃がすのは私の最後のわがまま。
ฮะ
アイシャさんたちもきっと多めに見てくれます。どうなさいました？
いや、その
มึงพูดอย่างนั้นใครก็คาใจฮารุมิ
春姫さん。
はい。
実は僕たちあなたを身請けしようと思ってるんです。ミコトさんと二人で話したんです。神様やみんなも賛成してくれて、お金を稼ぐのはまだ時間がかかるかもしれないですけど、ミコトさんも僕もあなたを助けたいって。
ทำไมอุ้ยร้องไห้เลย
春姫さん。
私は春姫は幸せです。
อ๋อ เพราะว่าไอศิลาสังหารต้องมีความเกี่ยวข้องกับ
ミコト様に、あなた様に
เขาแน่เลย
そこまで思っていただけるなんて。そのお言葉を聞けて、もう思い残すことはありません。
นี่มึงพูดเหมือนคนจะตายเลย
参りましょう、クラネル様。
โอ้ออกตามหากันจริงจังมาก แล้วใครอ่ะที่มันน่าจะทำท่าอย่างนี้แน่ๆผมว่ากูว่าละ
手間をかけさせやがって。クソウサギが。
มึงใครเนี่ย หน้าเหมือนในเบสแต่ไม่น่าใช่เบส
そうか。相手はイシュタルファミリアか。
เอามารายงานให้เฮสเทียใช่ปะ
はい。ベル様とミコト様がさらわれた場所で逃げていくアマゾネスを数名見かけました。中には歓楽街で見た顔も。
でも理由がわからないんだ。あの二人がなんで。
春姫ちゃんのことじゃ。二人が身請けしようとしてたから、それをやめさせようとして。待ってください。
ไม่เกี่ยว
あの規模のファミリアが末端の構成員である春姫様を守るとは思えません。
ああ、いくらルナールが珍しい種族とはいえ考えにくいな。
しかし春姫も関係ないとすると、イシュタルファミリアはなぜ？
เบลยังไงล่ะ
そういえばベル君がイシュタルのことを何か言ってたな。確かヘルメスがイシュタルのところにアイテムを持ち込んだとかで。
ああ、言ってましたね。
なんだっけな、
ศิลาสังหาร
なんとか石とかいう名前の。あ
まさか殺生石か。
เขารู้เหรอว่าคืออะไร
あ、それそれ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
本当か。本当に殺生石と言っていたのか。
ああ。
มันยังไงอธิบายให้กูฟังหน่อยท่านอะไรนะคามิสจิอะไรอะไรสจิสจิมึงเนี่ย
あの殺生石って。
殺生石とはルナールの魂を封じ込める禁忌のマジックアイテムだ。
อ๋อ เฉพาะของลูนัสเลยเหรอ
魂？何のためにそんな。
ใช่ทำเพื่ออะไรวะ
簡単に言えば、その石を持つだけでルナールの強力な魔法、妖術を使えるようになる。
อ๋อ
魔法の発動装置ということでしょうか。
うん。
まるで魔剣だな。
いや、
เผื่อแย่กว่าได้วยซ้ำอ่ะ
魔剣以上かもしれない。
うん。
殺生石はかけらだけでも効果を発揮する。
โอ้โห
かけらだけで？
ああ、小さく分かれたかけらでも持てば同じように妖術の使用が可能だ。
โอ้เวทปีศาจ
それゆえ殺生石は魂を封じてすぐ砕かれる。
待ってください。砕くって、じゃあそこに封じられた魂は？
ก็สลายปะ
ルナールの魂はどうなっちゃうんですか？
ก็น่าจะสลายตามเห็นผมว่า
砕けた石は元には戻らない。
同じようにその魂も一度砕かれればもう二度と。そんな。
春姫ちゃん。
まさかベル君たちは彼女に関わっちゃったから。
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
タケ。
ルナールの魂を殺生石へ移すには儀式が必要だ。
โอ้จัดพิธี
それが行われるのは満月の夜。
โอ้ใกล้ถึงแล้วปะเพราะว่าเขาพูดกันเกี่ยวกับพระจันทร์เต็มดวงอะไรประมาณเนี้ย
まさか。今夜だ。
คืนนี้เหรอมึงเร็วไปไหนวะเฮียเอาให้กูเวลากูเต็มใจหน่อยดิ โอ้ทางลับนี่เอง
こんなところに出るんだ。
クラネル様。
ครับ โอ้
早くお逃げになってください。
เหมือนเขารู้ชะตากรรมตัวเองว่าตัวเองจะต้องไปเจออะไรอะ
クラネル様。
ครับ
春姫さん、やっぱりこのままじゃあなたが。
クラネル様、
ยังไงก็ตายใช่ปะ
この首輪は私の居場所を知らせるマジックアイテムです。
อ๋อ
私の居場所は常にイシュタル様に筒抜けなのです。
อ๋อแต่เขาปล่อยใช่ปะ
ですから私はここまでです。
เออเขาปล่อยให้มันถึงประมาณตรงนี้อะ
どうしてそんな。
春姫殿！
อันนี้รู้ความจริงนั่นเอง
ミコトさん、無事だった。
春姫殿、お聞きしたいことがあります。
何でしょうか。
เรื่องศิลาสังหารนั่นแหละ
殺生石のこと、ご存知なのですか。
น่าจะรู้อยู่แล้วทำหน้าอย่างนี้ผมว่า
バカな！嘘だと言ってください。あなたが犠牲になるなんて。
犠牲？
เบลแม่งไม่ยอมแน่ๆอย่างนี้ผมว่า
やっぱりこういうことかい。
ฮะอุ้ยอุ้ยใจช้าอ่ะมึงเอาไปเลยนะ
アイシャさん。
ヒキガエルに食われなかったのは幸いだが、面倒を増やすんじゃないよ。
あなたたちの目的は何なのですか。
戦争さ。
ฮะมึงบ้าเลือดจังวะพวกมึงนี่
私たちはフレイヤ・ファミリアを潰す。それが神のおぼし召しなのさ。
เขามีออตตาเวล7เลยนะ
そんなの。
มึงจะไปสู้ยังไงน่ะ
無理だと思うかい？
เออ
確かに相手はオラリオ最強のファミリア
ท็อปหนึ่งน่ะ
だが、私たちにはこいつがいる。
春姫さんに何の関係が。
อ๋อพวกนั้นเลยจะใช้ศิลาใช่ปะ
鈍いね。こいつには力がある。私にダンジョンでやられたろ。
まさかあの時の。
อ๋อ อ่ะพลังของเขาใช่ปะ
レベルブースト。
เลเวลบูส
それが春姫の妖術さ。
ฮะ
今夜春姫は生贄になる。
เลเวล boost นี่มันคือแบบ
私たちの力となるためにね。
โอ้โหเพิ่มเลเวลงี้เหรอ level boost อะ
待ってください。待ってくださいよ。さっきから何言ってるんです。犠牲とか生贄とか、まるで春姫さんが死ぬみたいな。
ใช่แล้วเบล
死ぬんだよ。今夜春姫は死ぬ。
เพื่อไปตีเฟย่าเนี่ยโอ้โห
ずっと前から決まっていたことさ。
何ですかそれ。同じファミリアの団員を、
เขาคงไม่แคร์
家族を、何だと思ってるんです。戦いの道具にして使い捨てにして、そんなの絶対に間違ってる。
言うじゃないか。
โอ้โห
こいつを奪ってくかい？
เออก็ต้องอยากชิงอยู่แล้วใครไม่ได้ปล่อยมึงเอาไปวะ
なら戦争だね。お前らのファミリアとも。
เชี่ยแม่งจะเป็นทีวอลนะแบบเฟรย่าเฮสเทียอิชาเนี่ยอิชาเนี่ยโอ้
お前にある娼婦の話をしてやる。
ครับ
その娼婦にはどうしても気に食わない奴が一人いた。極東から来たっていうルナールのガキだ。
ตัวท็อปเลยใช่ป่ะคนเนี้ย
そのガキはどこぞの小悪党に騙され、売られ、この町に流れ着いたらしくてね。いくら世話をしてやっても何もかも諦めたように笑いやがる。
อ๋อ
打ち解けやしない。世間も知らない。
อ๋อ
泣きもしない。
โอ้โห
その娼婦はそいつが嫌いで嫌いで。
อ๋อหมายถึงอีชาเหรอ
ある日、バカな八つ当たりをした。
คืออะไร
ホームに運び込まれた大切な石をぶち壊したんだ。当然その娼婦のしたことはバレた。
โอ้
クソったれのヒキガエルに散々ボロクソにされ、そして
อ๋อ
主神の手で頭がおかしくなるほど魅了された。それ以来そのバカな娼婦は主神の命令に逆らえない。
อ๋อเหมือนเขาโดนเทพควบคุมเลยใช่ป่ะ
それがファミリアってものさ。
เหมือนเขาจะพยายามช่วยฮิโรฮิเมะใช่ป่ะ
おい、リトルルーキー、
ไอศิลาต้นนั้นอาจจะเป็นศิลาสังหาร
お前はどうするんだ。
อันแรกหรือเปล่า เหมือนเขามาบอกว่าแบบคำใบ้ว่า
奪いに来るんじゃないのか。
ให้ไปช่วยเขาเลยอะ
なぜ来ない。何を迷ってる。
กู
それは。
結局ただの同情ってことか。
違う。
ならなぜ動かない。
เชี่ย
ファミリアが大事か。戦争になるのが怖いか。
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ให้กูคนเดียวอ่ะ
それでこいつを救えるのか。
โอ้โหเจ๊
やっぱりダメだね、ベルクラネル。お前に春姫は渡せない。
เพราะมึงยังมีความเต็มใจไม่พอใช่ป่ะเต็มใจไม่พอ
お前はオスの顔をしていない。フラフラして育児のない、ただのふぬけたガキの顔さ。
อ่ะมันก็จริงก็จริง
お前はこの子のために全てを投げ出せない。
โอ้โหเจ๊อยากได้คนที่ยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเขาใช่ไหมเนี่ยเหมือนคำพูดเขามันบอกถึงประมาณนั้นอ่ะ
いるじゃん、リトルルーキー。なんで捕まえないの？お逃げください。
ベル殿、ベル殿！
ไอ้เบลมันลังเลอ่ะ
あれ、行かないの？なら私もーらい。
待つな！抜け駆けは許さないよ！
いい加減にしな、このアンポンタン。
โอ้ เหมือนเจ๊อีชาจะแคร์ ฮารุฮิเมะมากนะฮารุฮิเมะมากเลย โอ้ผมเข้าใจหล่อนแล้วเป็นตัวละครที่น่าสงสารนะตอนนี้ผมว่า
僕は。
อ๋อมันเลือกยากคุณดูผมเข้าใจเบลแล้วแม่งโคตรกดดันเลยคุณดูแบบ อ๋อโอเคซึ่งคลิปนี้ประมาณนี้เนาะ โอ้ยเจ๊อิชาเมื่อกี้แบบไอชาเมื่อกี้ผมรู้สึกแบบ ตอนที่เขาเล่าเรื่องอ่ะเขาแบบมีโสเภณีคนหนึ่งที่เข้ามาใหม่แล้วแบบค้ำหน้าค้ำตาคนอื่นน่าจะเป็นฮิรุฮิเมะใช่ป่ะซึ่งเขาแบบไม่ค่อยชอบหน้าชอบใจแบบเท่าไหร่ที่ว่ามันยิ้มกับทุกสถานการณ์เขาน่าจะแบบไม่ชอบที่มึงแบบยิ้มกับเรื่องที่มันน่าเศร้าอย่างนี้ป่ะ เขาน่าจะสงสารฮิรุฮิเมะพูดตรงๆน่าจะเอ็นดูผมมากนะ เขาก็เลยแบบไปทำลายศิลาซึ่งศิลานั้นอาจจะเป็นศิลาสังหารอันแรกที่เขามีอย่างนี้ป่ะ แล้วไอ้ศิลาสังหารที่เฮอร์เมสมันมาส่งให้อ่ะ ก็คือศิลาสังหารอันใหม่ที่แบบเฮอร์เมสไปหามาหรือเปล่า ผมเดานะ ซึ่งมันทำอย่างนั้นอ่ะมันแบบไม่ถูกใจท่านเทพแน่ๆมันก็เลยแบบว่าท่านเทพก็เลยแบบกระทืบ เจไอชาสเลเลยแบบ เอา เจคังคกแล้วกันที่เขาเรียกกันนะผม พูดตามในคลิปแล้วกันนะ ที่เขาบอกว่ามันมากระทืบแล้วก็โดนเวทไอ้โดนเทพแบบไล่มนต์เสน่ห์ให้กับตายห่าอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ต้องทำตามคำสั่งทุกอย่าง ที่เทพเขาสั่งเลยอะไรเงี้ย ซึ่งใจจริงเขาอยากช่วยฮารุฮิเมะมากแน่ๆถ้าเป็นอย่างเงี้ยเนาะ เขาคงไม่อยากให้หล่อนตายแล้ว เขาถึงได้ถามเบลไปเขาแบบมึงมีการเตรียมใจพร้อมหรือยังเบลที่จะทำอย่างนี้อะไรเงี้ย เชี่ยแบบไม่น่าสงสารจัดเลยเจชาอะไรแบบเงี้ย คือเขาเป็นตัวละครที่ดีผมมากแค่เขาอยู่ฝั่งตัวร้ายแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของเขาอ่ะสมมติหัวหน้าเราสั่งว่ามึงไปจับตัวเด็กมาซะอะไรเงี้ยซึ่งทั้งที่เราไม่อยากจับตัวเด็กคนนี้แต่เราก็ต้องทำหัวหน้าเราสั่งถ้าไม่ทำแม่ง โดนกระทืบจนตายอะไรเงี้ยเขาจะไม่ต้องทำใช่ปะล่ะ น่าเห็นใจมากนะจริงๆคนดูถ้าพูดอย่างนี้นะ แล้วก็ตอนเนี้ย ต้องพูดยังไงประเด็นตอนต้นคลิปมันก็ไม่มีอะไรมากเนาะฮารุฮิเมะก็ช่วยทุกคนออกมาอะไรเงี้ย ซึ่งแบบผมไม่รู้ฮารุฮิเมะกลับไปจะเจออะไรบ้างระหว่าง จะเจออีกเจ๊คังคกกระทืบหรือเปล่าหรือแบบจะ โดนเขาแบบเป็นเครื่องสังเวยทันทีเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบผมก็ไม่รู้ โอ้แต่ยังไงฮารุฮิเมะก็น่าจะไม่รอดถ้าไม่มีคนมาช่วยนะใช่ป่ะในคืนเนี้ย แล้วเขาหลังจากเหมือนจะใช้พลังแบบ boost level ให้ทุกคนเหรอ skill หล่อนคือ level boost เลยนะคนดูแบบ มันไม่ใช่แค่เสริม stat อย่างที่ผมคิดอะ level boost นี่เป็น skill ที่โกงมากเลยผมว่า สมมติผมแม่งเวล5อย่างเงี้ยแล้วแบบต้องไปเจอกับคู่ต่อสู้เวล5เหมือนกันเนี่ย ถ้าเราสู้กันตรงๆอ่ะอัตราชนะอาจจะเป็น50-50แต่ถ้าผม boost ตัวเองเป็นเวล6อย่างเงี้ยเนาะ อัตราชนะอาจจะเป็น 90% เลยอย่างเงี้ย มันเพิ่มอัตราชนะได้สูงมากเลยนะ อย่างเช่นฝั่งตรงข้ามเวล7แต่เราแม่งเวล6อะไรเงี้ย เราแบบโอกาสชนะมันแค่ 5% หรือ 10% แต่ถ้าเรา boost ตัวเองเป็นเวล7พอๆกับมันอ่ะโอกาสก็ครึ่งๆแล้วเงี้ยมันถือว่าเป็นเวทที่มัน ตัวแปรสำคัญในการต่อสู้มากเลยผมว่าเวทตรงเนี้ย ดีมากคนดูเอาจริงปะ อ๋อนั่นแหละถึงว่าทำไมเขาถึงแบบ มองว่าหล่อนเป็นตัวสำคัญจริง แล้วจะใช้ศิลาในการดึงพลังเวทหล่อนออกมาอีกโอ้ แต่ตอนนี้เบลมันยังขาดการเตรียมใจไปจริงๆนะผมต้องพูดอย่างนี้เลยเหมือนที่เจ๊เขาพูดเลย มึงยังไม่มีการเตรียมใจพอเบล <laughs> ใช่ป่ะที่เจ๊ไอชาเขาพูดเมื่อกี้ คือถ้าแบบมึงมีการเตรียมใจพอมึงก็พุ่งเข้ามาสิอะไรเงี้ยแต่มึงยังแบบมีความลังเลเป็นห่วงแฟมิเลียนู่นนี่นั่นใช่ไหมแสดงว่ามึงก็ยังแบบมีความลังเลที่จะไปช่วยเขาอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ผิดที่เบลจะมีความลังเลเว้ย ซึ่งแม่งเฮโรฮิเมะเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกไงคนดูเพิ่งเจอกันได้ไม่กี่วันอ่ะวันสองวันด้วยซ้ำอ่ะถ้าเราเทียบตามเนื้อเรื่องเนาะเจอกันแค่นั้น แล้วแบบ กูจะเอาทั้งแฟมิเลียกูไปเสี่ยงไหมมันก็ไม่คุ้มใช่ป่ะเพราะแบบเป้าหมายของเขาคือไปเปิดศึกกับเฟย่าซึ่งไม่มีผลอะไรกับเฮสเทียเลยซึ่งเฮสเทียไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะใช่ป่ะ แล้วเผลอๆเปิดศึกฝั่งนู้นก็ไม่ชนะด้วยซ้ำแล้วมันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยแต่แบบตอนนี้เราแคร์คนที่ชื่อฮารุฮิเมะแล้วแบบเรามีความผูกพันกันอ่ะเป็นเพื่อนมิโคโตะด้วย แม่งมันก็แบบมีตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอีก แล้วตอนนี้เบลก็อยากจะช่วยแต่แบบมันมีความลังเลหลายอย่าง ไอช็อตเมื่อกี้ที่แบบว่ามันยืนนิ่งยืนเอ๋อไปผมเข้าใจมันอยู่ มันน่าจะคิดว่าแบบ ไอ้เหี้ยกูควรไปช่วยดีไหมวะถ้ากูพุ่งเข้าไป และแฟมิเลียกูล่ะมันจะเป็นยังไงเฮสเทียล่ะคนนู้นคนนี้ในสมาชิกเราล่ะจะเป็นยังไงใช่ป่ะ แต่ถ้าเราไม่ช่วยแล้วหล่อนแม่งตายไปแบบมันจะเป็นยังไงว่าเป็นตาบาปหรือเปล่าว่าอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะถ้าผมเป็นเบลผมจะควรจะคิดประมาณเนี้ย แต่แม่งเรื่องจะไอชาเนี่ยแบบ ไอชาเนี่ยแบบว่าแม่งน่าเศร้าจริงนะ น่าสงสารเหมือนกันนะวันนั้นแหละคนดูซึ่งคลิปนี้คงประมาณนี้ผมว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
倒れたって恥ずかしくない。